สวัสดีค่ะ ใครนะคะที่กำลังมองหานะคะรถฟอร์ดไม่ว่าจะเป็นสี่ประตูหรือเจ็ดที่นั่งนะคะ ทักทายกันนะคะ เข้ามาที่ฟอร์ดนกเลดี้ได้เลยนะคะ นกมีรถนะคะ ให้ดูแล้วก็พร้อมแต่งออฟโรดแล้วก็ทรงสุลต่านนะคะ ให้ดูหลากหลายรุ่นเลยค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวนกจะพามาดูนะคะ วันนี้มีรถส่งมอบถึงตั้งสี่คันเลย เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศนะคะ ในการส่งมอบกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวนกขอแนะนำโชว์รูมก่อนนะคะเผื่อพี่ๆท่านใดนะคะ หรือ เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่รู้จักเนาะนกนะคะอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ ต่อหม้อที่ เจ็ดสิบเอ็ด เลยค่ะ มาง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยนะคะ เส้นเกษตรนวมินทร์ค่ะ แล้วก็เข้ามาก็จะมีที่จอดรถนะคะสำหรับ เอฟ ซี ทุกๆคนเลยนะคะ แล้วพร้อมถ้าเกิด เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจนะคะ อยากจะทดลองขับนะคะ เราก็มีให้ด้วยไม่ว่าจะเป็นสี่ประตูหรือจะเป็นเอเวอเรสต์นะคะ มีให้ครบหมดเลยค่ะ โชว์รูมของนกนะคะ ก็เปิดทุกวันเลยนะคะ ฝ่ายขายนะคะ เปิด ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นค่ะ ส่วนศูนย์บริการนะคะ เปิดทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์นะคะ อันนี้ก็เป็นศูนย์บริการซ่อมสีตัวถังครบหมดเลยค่ะ ประกันต่างๆนะคะ ก็มาเคลมได้ที่นี่เลยค่ะ นี่วันนี้นะคะ บรรยากาศในการส่งมอบรถนะคะ นี่รุ่น เอเวอเรสต์ทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูคันนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะก็จะเป็นรุ่น เอเวอเรสต์ นะคะ ไทเทเนียมพลัสขับสองค่ะ เป็นคันสีดำค่ะ ตกแต่งด้วยกระจังหน้า Victor วี สอง พร้อมชุดสเกิร์ตด้านล่าง built-in sensor ให้เรียบร้อยนะคะ เป็นชุด Victor ค่ะทำเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นก็คือสีดำนั่นเองค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะแม็กค่ะขนาด ยี่สิบ นิ้วค่ะ ตัวนี้ พร้อมยางโตโยนะคะ เอ ที วินิดีทุกสภาพเส้นถนนเลยนะคะคิว นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นรุ่นไทเทเนียมพลัสขับเคลื่อนสองล้อนะคะ สนใจนะคะ ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่เลย โอเคค่ะ อีกคันนึงนะคะ นี่ก็จะเป็นรุ่น เอเวอเรสต์ นะคะ คันนี้ค่ะเป็น เอเวอเรสต์ รุ่นสปอร์ตค่ะ คันนี้ก็ตกแต่งด้วยสีขาวนะคะ และครึ่งคันเป็นสีดำเงาเลยนะคะ ชุดสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังนะคะวิกเตอร์ค่ะเดี๋ยวมาดูคันถัดมาดีกว่านี่ใครที่ยังไม่เคยนะคะ เห็นรถกระบะสี่ประตูหน้า Extreme นะคะ บอกเลยว่าสวยค่ะคันนี้สำหรับคันนี้ นี่ค่ะ สักครู่นะคะ รุ่นนี้กระบะสี่ประตู นั่นก็คือรุ่น Ranger Sport นะคะคันนี้ นี่ค่ะ หน้าของเขานะคะเป็นหน้า Extreme นะคะ เป็นหน้าเหล็กเลย อันนี้ก็จะเป็นศูนย์บริการนะคะ ด้านหลังเลยค่ะ มาเข้าเช็คระยะก็มีจะมีแจ้งเลยนะคะว่าใครเข้าเวลาไหนเวลาไหนค่ะ นี่ค่ะ หน้า Extreme เลยนะคะ เห็นไหมคะสวย ข้างหน้าเหล็ก Extreme นะคะ แล้วก็ชุด Outlander นะคะ เป็นชุดกันแข็งนะคะ กันกระแทกหินดินทรายเข้าห้องทิ้งแลดแลดแลดแล้วก็ไฟนะคะ ติดฟิล์มสีชาด้วยอันนี้พร้อมที่จะส่งมอบนะคะ แล้วก็แม็กนะคะ Offset ลบค่ะ เป็นยางค่ะ ก็จะเป็นยาง Cross Leader ยาง oversize นะคะ สามสิบสามคูณสองจุดห้า นะคะ อาร์ ยี่สิบ ค่ะ ยก สอง นิ้วปีกนกเป็นของ Profender นะคะ แล้วก็เสริมค่ะ ตัว sub tank นะคะ ปรับความนุ่มหนึบได้ถึง แปด ระดับเลยค่ะ บันไดด้านข้างนะคะ ขึ้นลงสะดวกสบายนะคะของ Hamer นะคะ พร้อมกับประตูด้านข้างนะคะ ตัวนี้เลยเสริมนะคะ ความเป็นมิติให้กับตัวรถ ด้านบนค่ะเป็นไฟแก๊ปนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตัว roll bar นะคะ เป็น roll bar เขาเรียกว่า rack หลังคาเนาะ rack หลังคาของ Hamer ค่ะ อันนี้ก็ใส่ของนะคะขนของได้เลยว่าเป็นจักรยานก็ได้นะคะ ติดครอบมือต่างๆให้เรียบร้อยนะคะ พร้อม roll bar เหล็กนะคะ เป็นของ Outlander ค่ะ
นี่คือ
นี่ค่ะ
ท้ายกระบะที่โรลเลอร์
นี่หล่อสวยในแนวออฟโรดเลยนะคะ ถ้าพี่ท่านใดที่สนใจนะคะ ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ ขยับรถนิดนึงวันนี้รถเยอะนะคะ เนี่ยโชว์รูมของเราเห็นไหมคะรถเยอะมากๆเลย นี่นี่ก็ไปแล้วนะคะส่งมอบไปแล้ว นี่ค่ะชุดเหล็กชุดเหล็ก สวยเลยนะคะสำหรับ ชุดเหล็กแบบนี้นะคะ
เพื่อเตรียมตำแหน่งที่จะไปจอดแก่การส่งมอบนะคะคันนี้นะคะผู้ขับขี่เขาก็เป็นคนที่ก็แบบเอง
สวยค่ะ แนวออฟโรดค่ะ สี่ประตู หน้าเหล็กเลยนะคะ ใครที่ชื่นชอบนะคะ รถกระบะแต่งเต็มแบบนี้นะคะ ก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ค่ะ โอเค
รถแบบจ๋าๆเลย
ค่ะก็สำหรับวันนี้ค่ะก็กลับขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ